พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนที่ไร้เหตุผลไม่ได้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเอาตัวไม่รอด แล้วก็จะไม่ปลอดภัย <coughs> จะมีแต่เสนียดจังไรตลอดเลยการ คนประเภทนี้นะ คนที่ไร้ธรรมะขาดคุณธรรมขาดข้อคิด ขาดสติปัญญาในจิต รับรองทำอะไรไม่ได้ผล ทำอะไรเนี่ยจะอิจฉาริษยาออกมาอย่างนั้น และความคิดก็ไม่ดี ความดำริอะไรมาก็ไม่จะชอบ ไม่จะประกอบการในสังคมเหล่านั้น แล้วทำอะไรก็เอาดีไม่ได้ด้วยเพราะเหตุใด จึงทำดีไม่ได้เพราะไม่มีธรรมประจำใจ ไม่มีสติสัมปชัญญะแต่ประการใดจึงทำไม่ได้ดีแล้วก็เอาดีก็ไม่ได้ ช่วยตัวเองก็ไม่ได้พึ่งตัวเองก็ไม่ได้สอนตัวเองก็ไม่ได้ ความรู้วิชาการนั้น ก็ยังไม่สามารถจะพึ่งตัวเองและช่วยตัวเองสอนตัวเองได้ต้องอาศัยปฏิบัติ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง